เอามานำจนได้พ่อแม่พี่น้อง เกิบแม่นตาย ขนมาผู้เดียว กิ่งหักก็มีค่ะ หักค่ะ เกิบแม่นตายค่ะ แต่ก็สำเร็จแล้วค่ะ เอามาจนได้ค่ะ กุหลาบสองต้นค่ะพ่อแม่พี่น้อง ดอกกับสีชมพูเบอร์กับสีแดงค่ะนี่ อันนี้เราเป็นสี สีงาช้างค่ะมีเน้นสาดขาวเป็นสีงาช้างงามงามหอมพร้อมค่ะ กุหลาบสองต้นค่ะพ่อแม่พี่น้ององุ่นสองต้นค่ะ แล้วก็ มะม่อนนี่ค่ะ ต้นหนึ่งค่ะ โอ้สแวก มะม่อนน้อย นี่มันมะม่อนใหญ่ ต้นต่ำต้นน้อยค่ะสัน ก็มันตายพ่อแม่พี่น้อง แต่ก็สำเร็จค่ะ มาจนฮอดค่ะ ตอนนี้อยู่เถงน้อยแล้วค่ะ ซื้อ ซื้อดอกไม้ซื้อมะไม้มานำค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ดอกบานซื้อบ้านเฮาค่ะ ฟางสี่สิบนี่ก็ดอกคอสโมส เนาะเอ่อ สมุก ควบเข็นโอ้อ่านถือบอกสมุกควบเข็น เอ่อมาการีเต ดอกนี้ มาการีเต อันนี้ผักซี่ค่ะ นี่ก็ดอกอันดอกอันฟินนะคะ อันนี้เป็นห้องดอกมูนมาซัน อันนี้กระจักเพลยคือต้นหอมก็เลยเอามา กับต้นหอมบ้านเฮาหรอวะ ซื้อมาปลูกค่ะ อันนี้ก็ดอกบานซื้ออีกค่ะ รู้สึกว่าเราเอาดอกอันดอกดาวเรืองมานำนะ อันนี้ก็ ฟินเกฮูด ฟิงเกฮูด เพื่ออ่านเป็นก็อ่านเอาเถอะค่ะ อ่านี่ไงดอกดาวเรืองค่ะ ดาวเรืองผสม โอ้ ซื้อมาตั้งสองอัน สีพ่อแม่พี่น้องสีสี ซื้อสีมาทาเฮือนค่ะยี่ได้ห้ากระป๋องแต่มันมีแค่สองกระป๋องนี้ค่ะ ก็เลยได้เอามาสองกระป๋องนี้ซะก่อน สีสีชมพูนี่แหละค่ะ เกิดไม่ตายพ่อแม่พี่น้อง มาจนฮอดแล้วค่ะ จะได้เหร ถ้าพ่อใหญ่ไปนำแล้วไม่ได้ไปนำจักเชอดอก แล้วยุ่งหลายค่ะ ทำแต่งานแล้วก็ดิ ดอกดาวกระจายบ้านละค่ะ งามพ่อแม่พี่น้อง ว่านหลายหลายเลยค่ะแต่ติดเท่านี้ละค่ะ แล้วว่านตลอดตลอดเลยค่ะเพราะงามหลายๆค่ะพ่อแม่พี่น้อง ดอกอันนี้เพิ่นมีหอมนะคะหอมแบบมึงดู อืมเพิ่นเยอะอ๋ออัน คิวคิวเมนเมนค่ะ แต่ก็งามไปหลายค่ะ มักสีสันเพื่อหลายๆโอ้ยงามงามงาม งามไปหลายพ่อแม่พี่น้อง วันนี้อากาศดีละลายค่ะ ดีละลาย โอ้ยลืมบอกค่าเสียหายให้ฟังเนาะค่ะ แต่ไปเบิ่งบิน งามหลายๆพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวพาเราไปเบิ่งอันผ้าอัน ต้นที่อันสั่งมาจากอินเทอร์เน็ตนะคะอันนี้มาฟลาวมิน อันนี้ยังไม่ตายค่ะ <laughs> ยังมีตายแต่อันนี้ผัดตายพ่อแม่พี่น้อง มาองุ่นค่อยนะ ต้นผัดต้นน้อยๆแล้วก็สั่งมาก็ไม่ได้ถือได้ไปขึ้นตายพ่อแม่พี่น้อง อ้อแต่เบอร์เบอร์น้อยๆยังอยู่ได้แหละ ตายนะ ซื้อมาสี่ต้นค่ะนี่เป็นสีขาวค่ะ สองต้นนี้สงสัยผ้าได้หืออ้อมองนี้เพราะว่า มาองุ่นเพิ่นมักอัน เพิ่นมักแดดค่ะมองนี้มันไม่ได้แดดสงสัยผ้าต้องหืออ้อแล้วค่ะ อันนี้เป็นสีแดงค่ะ มะงามอันนี้ อันนี้ซื้อมาอีสองต้นก็เป็นสีแดงคือกันค่ะ มองนี้ไม่ได้แดดเลยมะองุ่นเพิ่นมักแดดเดี๋ยวผ้าต้องหืออ้ออันนี้ ซ้ายไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวผ้าว่านในไว้สมปิค่ะในสมปิ ในดอกไม้ในดอกไม้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ ว่านหลายสิ่งหลายอย่าง มักดอกไม้ค่ะพ่อแม่พี่น้อง มักความสวยงามจริงแล้วแฟนเพิ่นมักอันเฮอเป็นหญ้าไปเลยเพิ่นว่านะโอ้ย นายนายค่อยไม่เอาก็ไม่เอาว่ะ เพิ่นว่ามองนี่ก็ปล่อยให้เป็นหญ้าหกไปโลดเพิ่นมักหญ้าเฮาเพิ่นนะค่อยว่าค่อยไม่เอาค่อย อันค่อยมักอันดอกไม้ค่อยมักงามๆ ค่อยก็ฮืออ้อเลย หญ้ามองนี่ค่อยก็ ขุดๆแล้วก็เอาดอกไม้มาโห้ยเลยล่ะ อัน พ่อใหญ่ข้างบ้านเพิ่นก็ว่าโอ๊ยมองนี้มันมีได้แดดมันมีงามมีเป็นเบอร์ขอค่อยได้วาดลง ละเศร้า <laughs> ฝนตก แต่มื้อนี้ฝนไม่ตกค่ะ น้ำเต็มโอ่งเลยค่ะฝนตก อันนี้ผ้าว่าน ดอกบานเอ่อดอกอันคุณนายตื่นสายค่ะอันนี้ อ้อเต็มเลยค่ะ มองนี้ก็ไม่ได้แดดคือกัน ปกติเพิ่นละมักแดดมันไม่ได้แดด เดี๋ยวงุ่นผ้าเชือกผ้าต้องเป็นมองอะค่ะ จริงๆแล้ว ที่ตั้งเจอไว้นะคะโอ้ยกุหลาบงามพ่อแม่พี่น้อง ดีเจอหลายๆที่เอามานำได้ อืม ดีเจอหลายๆค่ะ เกือบแม่นตายพ่อแม่พี่น้องโอ้ย ก็บอกว่าลำบาก เกือบแม่นตายอันจริงๆแล้วผ้าตั้งเจอละมาเสื้อมองนี้ค่ะ มาองุ่น เสื้อมองนี้ละ แล้วผ้าซื้ออันหางมาองุ่นมาพร้อมที่ที่เป็นโรเซนโบเกนนะคะ อันนี้ที่จ่ายไปค่ะพ่อแม่พี่น้อง ร้อยเก้าสิบเก้าห้าสิบฟังค่ะกับคูณสามสิบค่ะ ดอกไม้นะคะกับสีซุ้มนี้ละค่ะอันนี้ละค่ะ อันนี้ผ้าเห็นมันงามดีผ้าก็เลยซื้อมา กระหล่ำโหค่ะ สลัดโห กับดอกไม้นี่ค่ะแล้วก็สี วันนี้จ่ายไป ตีเป็นสองร้อยฟังค่ะ ร้อยเก้าสิบเก้าอันนี้อันนี้จ่ายตั้งห้า อันนี้อีห้างหนึ่งค่ะ ห้างเดียวกันนี่แหละค่ะแต่เป็นห้างเงินทั่วไปอันนี้เป็นห้างเงิน อันเฉพาะอันต้นไม้ค่ะ อันนี้จ่ายตั้งหากอันนี้อยู่ในห้างใต้ถุนเฮิรนค่ะ ผ้าซื้อมาเสริมอีกค่ะ มาอันนี้นะผ้ามักกินค่ะแซ่บๆแล้วปุ๊มันนี้แล้วค่ะ ได้ผักชีมานำค่ะพ่อแม่พี่น้อง มะม่อนค่ะพ่อแม่พี่น้องมะม่อน ลูกหม่อนค่ะ นะ มะม่อน อันนี้แหละเป็นต้นไม่แม่นต้นใหญ่ค่ะ อันนี้แหละเป็นต้นแค่ม่อนแค่ค่ะ ไม่แม่นต้นใหญ่ เมื่อก่อนพาไปเบิ่งอัน ม่อนใหญ่แล้วค่ะมื้อนี้ก็ มาเบิ่งม่อนน้อยอันนี้ อันนี้ไปซื้อมาค่ะพ่อแม่พี่น้อง มะน้อยๆแต่ก็เป็นมะเฮือแล้วค่ะ เดี๋ยวพาเราเอาลงดินค่ะขุดไปแล้วเรียบร้อย โอเค เดี๋ยวพาเรามะม่อนลงลงดินค่ะขุดไว้แล้วเรียบร้อย แบตกระเมิดพ่อแม่พี่น้อง แบตกระเมิดแล้วค่ะ มองนี่แดดดีค่ะ แดดดีอะไรคะมองนี่ แต่สามีผ้าแล้วมีมาคือปุ๊เพลอด้วยค่ะ แล้วยามันบังแดด แต่ผ้ามักต้นไม้ไง มักต้นไม้ที่เธอ ดอกคือผลนะคะ แต่สามีเรามีมัก แต่ก็ยาเรา <laughs> สามีเรามีมักผ้ามักค่ะ ผ้ามักผ้ากระปุค่ะ แต่สามีจริงๆแล้วมีมักค่ะ แล้วเยอะมีแต่หญ้า เขียวๆเท่านั้นค่ะสำหรับเรา แต่สำหรับผ้ามีแม้ผ้ามัก มักปุอัน มะไม้ค่ะ มักปุดอกไม้มะไม้ เรียบร้อยค่ะง่ายๆปุง่ายๆ น้ำมันของเราก็เรียบร้อยแล้วตอนแรกๆก็ละเมิดอย่างละพดอีเธอนึงค่ะพ่อแม่พี่น้อง เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปปุอัน เอากุหลาบลงดินอีกค่ะมองหน้าบ้านค่ะ ตามภาพมาเลยค่ะ มาซอยปุแน่มาซอยปุแน่บาดนี้ ขุดแล้วเรียบร้อยโอ้ย แดดฮ้อนหลายๆค่ะพ่อแม่พี่น้องสดชื่นหลายๆ แต่ก็ฮ้อนหลายก็ อันอันสู้แดดไม่ไหวค่ะ ตอนนี้ก็สีตกมาแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง เศร้าเลิงแบตกระเมิดพ่อแม่พี่น้อง แบตกระเมิดแล้วค่ะ มองนี่แดดดีค่ะ แดดดีอะไรคะมองนี่ แต่สามีผ้าแล้วมีมาคือปุ๊เพลอด้วยค่ะ แล้วยามันบังแดด แต่ผ้ามักต้นไม้ไง มักต้นไม้ที่เธอ ดอกคือผลนะคะ แต่สามีเรามีมัก แต่ก็ยาเรา <laughs> สามีเรามีมักผ้ามักค่ะ ผ้ามักผ้ากระปุค่ะ แต่สามีจริงๆเรามีมักค่ะ แล้วเยอะมีแต่หญ้า เขียวๆเท่านั้นค่ะสำหรับเรา แต่สำหรับผ้ามีแม้ผ้ามัก มักปุอัน มะไม้ค่ะ มักปุดอกไม้มะไม้ เรียบร้อยค่ะง่ายๆ ปุง่ายๆ มะม่วงของเราก็เรียบร้อยแล้วตอนแรกๆก้อนละเมิดอย่างละพดอีเธอนึงค่ะพ่อแม่พี่น้อง เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปปุอัน เอากุหลาบลงดินอีกค่ะมองหน้าบ้านค่ะ ตามภาพมาเลยค่ะ มาซอยปุแน่มาซอยปุแน่บาดนี้ ขุดแล้วเรียบร้อยโอ้ย แดดฮ้อนหลายๆค่ะพ่อแม่พี่น้องสดชื่นหลายๆ แต่ก็ฮ้อนหลายก็ อันอันสู้แดดไม่ไหวค่ะ ตอนนี้ก็สีตกมาแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง เศร้าเหลืองเศร้าเหลืองแล้วค่ะเศร้าเหลืองแล้ว <laughs> มีซีดละ ตอนนี้เริ่มเป็นช็อกโกแลตแล้วค่ะ <laughs> มาม่อนเฮา แดดดีค่ะมองนี่ ลบกุหลาบต่อค่ะพ่อแม่พี่น้อง <coughs> ลบกุหลาบต่อค่ะ อืมหอมชื่นใจขนาดค่ะ หอมชื่นเจอขนาดค่ะโอ้ นักนัก สีขาวง่าสางค่ะ กับสีชมพูบานเย็นโอ้ย ง่าไม่ลายค่ะหอมพร้อม อืม โอ้ หลุมตื้นโพดค่ะ <laughs> ขุดหลุมตื้นโพดค่ะ อุ๊บล่ะ ขุดหลุมอีก เอาลึกจังจักหน่อย โอ้ย แบตเมิดพ่อแม่พี่น้อง แบตเมิดได้ใช้แบตอัน โอ้ยค่อยละปีนมาอันนี้ก็ไม่ได้ ไม่ได้แบตท่ายละสนะ ว่าละปีนเก็บมาอันนี้ก็ไม่ได้แบตท่ายละค่ะ แบตละเมิดแล้ว โอ้ย ลองสีขาวก่อนค่ะ พ่อมองนี้เป็นดอก ไฮเดรนเยียสีชมพูแล้วค่ะ พาก็เลยลงสีขาวแล้วก็สีชมพูอีกเทื่อนึงค่ะ เออไข่แน่ไข่แน่บ่เนี่ย โอ้ งามไปเลย ดีเจอหลายๆค่ะที่เอามานำได้ค่ะ ไม่คิดว่าเอามาได้ค่ะ แต่ก็สำเร็จค่ะ เอามาจนได้ ดีเจอหลายๆค่ะอุ๊ย เงียบซอยค่ะ ดีเจอหลายๆค่ะ ที่แรกนึกว่าเราเอามาไม่ได้ นักค่ะ แต่ก็สำเร็จค่ะ ลงสีชมพูต่อค่ะ โอ้ยเงินขนาด โอ้ยงามไม่ไร หลุมตื้นกว่าอีละค่ะ แต่ไม่ได้แห้งคุดละค่ะ ซ้ำนี้ละค่ะ โอ้ เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ งามไม่ลายค่ะ งามไม่ลายค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อย เหลือมาองุ่นสองต้นค่ะ แต่มันนี้คงละ บางเสียงเมยค่ะเสียงเมย มันนี้คงเราไม่ได้เอาลงค่ะมาองุ่น หลุมตื้นโพดพ่อแม่พี่น้อง ขุดหลุมนี้แล้ว นี่เป็นไร หลุมตื้นโพด งาม ดอกใหญ่งาม งามไปไหน มาองุ่นค่อยตายพ่อแม่พี่น้อง ว้า แต่ยอดยอดป่งอยู่ได้แหละ ยอดน้อยๆค่ะ คือว่าสั่งมาจากออนไลน์นะคะ กว่าเรามาฮอดเฮากะหลายมื้อค่ะ แต่นี้พาไปซื้อเอานี่ ต่อไปสั่งออนไลน์คือเราไม่ได้สั่งแล้วค่ะ เฮิงๆสั่งเท่านึงเอา บางเทื่อบางสิ่งบางอย่างอยู่ในอันร้านก็ไม่ได้นะคะ ก็เลยจำเป็นต้องสั่งออนไลน์ โอเคพ่อแม่พี่น้อง เลย มาองุ่นสองต้น แต่มื้อนี้คงไม่ได้เอาลงค่ะ มาองุ่นสองต้น หลับไปฝากไว้อยู่ใน ข้างเฮือนค่ะ มื้ออื่นจะมาเอาลงใหม่